ประวัติคังแทโอ นักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ คังแทโอเกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1994 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2537 คังแทโอเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูง 180 เซนติเมตร คังแทโอยังเป็นสมาชิกของวงเซอร์ไพรส์ในตำแหน่ง main vocal ซึ่งเดบิวต์เมื่อปี 2013 และได้ยุติการทำกิจกรรมของวงในปี 2020 เขาเริ่มมีผลงานการแสดงครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง After School Blessing ในปี 2013 จากนั้นก็มีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง ในปี 2013 ยังมีผลงานเรื่อง Save Wang Jo Hyun Principal Investigator Miss Korea ปี 2014 มีผลงานซีรีส์เรื่อง 20 Year Old Couple Clinic Love and War Season 2 ปี 2015 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Flower of the Queen To Be Continued Second Time 20 Year Old Best Cooper ปี 2017 มีผลงานซีรีส์เรื่อง You Are Too Much ปี 2018 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Short That Man Ho So และยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องห่วงจุ้ย ปี 2019 มีผลงานซีรีส์เรื่อง My First First Love The Tale of Nokdu Love with Flow และในปี 2020 เขาก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Run On ปี 2021 ซีรีส์เรื่อง Doom at Your Service ปี 2022 มีผลงานซีรีส์เรื่อง 39 และผลงานซีรีส์ของ Netflix เรื่อง Extraordinary Attorney Woo เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆนะคะ โดยคังแทโอเป็นพระเอกประกบคู่กับนางเอกชื่อดังพักอึนบิน นั่นก็คือผลงานการแสดงและประวัติโดยย่อของคังแทโอ นักแสดงชาวเกาหลีใต้ ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้กับคังแทโอ ในวงการบันเทิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ